เย้ เย้ เรียบร้อย ท้ายพวกเขาไปเอาชนะทางด้าน เอ วี ที เอ จี ซี ไทยด้วยผลต่าง สองต่อหนึ่งครับและ จี ซี ครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาครับไปเสมอกับโคเวโตในเกม ศูนย์ต่อศูนย์ครับและต้องถึงที่การในการวัดจุดโทษครับส่งผลให้แชมป์เก่าได้ตีตั๋วกลับมาได้อันดับที่สามครับโดยการชนะมา สามต่อสองครับ สภาพสนามทีเดียวขอบคุณทางด้านท่านสารวัตรบีมด้วยครับจากทางด้านหลานชายของทางด้านคุณลุงเรวัตเลยครับได้ให้เกียรติมาชมเกมการแข่งขันในวันนี้ครับส่งตรงจากทางด้านคุณตู่สมหมายด้วยครับไม่ต้องห่วงครับ ขอเสียงแฟนเชียร์นั้น ขอไม่ใช้เสียงสักครู่ครับเชิญรับชม เรือ อะไรอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ เอาแล้วครับส่งต่อเสียงครับ เย้ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา วางขวาเข้ามาเช็ดเสาติดแผ่นหลังผู้สามตูเด้งเข้านับเป็นประตูครับ เรียบร้อยสองต่อหนึ่งครับจะได้จีซีบีครับ น่าจะไปทำบุญวัดที่วัดมาแต่กฐินหลวงพ่อยังไม่ช่วยครับดวงยังไม่มีครับจีซีครับ คนที่สองขอเสียงพี่น้องแฟนบอลนั้นช่วยกัน นี่ เรียบร้อย เราเดินทางมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบ user ครับผ่านช่องทางทางด้านไลฟ์สดครับ คนที่สองครับของคณะจีซีบีครับ ส่งลงมาปิยพงศ์ปิ่นเนตร เรียบร้อย ไม่พลาดไม่พลาดครับ ยืนถูกทางแล้วครับแต่หนีบอลไปเองครับทางด้านชลทิศกินอภัยครับ ครับ เย้ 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 อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เรียบร้อย ไม่พลาดไม่พลาด ไม่พลาดไม่พลาด ส่งลงมาครับโทนี่ดาโลครับเป็นการ เรียบร้อย สกอร์รวมสี่ปตประตูต่อสามครับ คนที่สี่ครับ จี ซี เอ็ม อี ครับ เข้าเพื่อกับชัย เซฟเพื่อลุ้นต่อ เรียบร้อย We are the champion กาแฟ We will get up.